คือรถยนต์อเนกประสงค์คันนี้เขาอ้างว่านะเขาอ้างว่าเกียร์ค้าง
ค่ะอืม
กำลังจะขับออกไปแล้วเกียร์มันค้างแต่คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยคือเนื่องจากเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงตลาดนัดแล้วคนก็กำลังจับจ่ายซื้อของกันขวักไขว่บอกรถคันนี้มาเร็วมากแล้วเหมือนกับอยู่ดีๆก็พุ่งพุ่งชนทั้งร้านพุ่งชนทั้งคนมีคนเจ็บแบบเจ็บสาหัสด้วยนะครับไปดูภาพกันก่อน เนี่ย คนก็คือมันมีช่วงเวลาพอสมควรเนาะที่จะได้เห็นจากตรงเนี่ยขวามือผ่านมุมนี้ไปแล้วไปเจอมุมที่เป็นมุมที่ชนร้านกับชนคนจริงๆร้านก็ตั้งอยู่นะ
เนี่ย คนก็วิ่งหนีอืม
มอเตอร์ไซค์ยังคาอยู่ตรงล้อหน้าขวาอยู่เลย กล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้หมดเลยตั้งแต่ตอนที่ เขาบอกออกตัวออกมาแล้วก็เสียหลักไปพุ่งชนมอเตอร์ไซค์สองคันพุ่งชนร้านขายข้าวแกง พ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านที่เดินซื้อข้าวซื้อของอยู่กรีดร้องด้วยความตกใจวิ่งกันเข้าไปช่วยคนเจ็บนี่หกโมงเย็นเมื่อวานนี้ในซอยโนรีตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ กู้ภัยเข้าไปปฐมพยาบาลมีคนเจ็บทั้งหมดหกคนในจำนวนนี้มีผู้หญิงสาหัสหนึ่งคนนอนอยู่กลางถนนนี่รีบปฐมพยาบาลแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลเลย ส่วนสภาพรถหลังจากชนเสร็จ ก็เรียกว่าด้านหน้าก็พังพอสมควร แล้วก็จะเห็นว่าล้อหน้าหน้าขวาเนี่ย ยังมีจักรยานยนต์คาอยู่เลย นะครับ ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์พูดเป็นเสียงเดียวกันบอกเขาออกตัวเร็วมาก มีรถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ตามหลังมาพยายามจะบอกคนที่ เรียกว่าจะบอกจะเป็นจุดหมายปลายทางก็ไม่ได้เนาะตามวิถีของรถจะพุ่งไปตรงไหนเนี่ยมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ตามมาพยายามจะบีบแตรบอกแต่เนื่องจากทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากชั่วพริบตา บีบยังไงก็ไม่มีใครทันระแวดระวังตัวทันนะครับ
แล้วอยู่ดีเขาหักออกมา
อ่า
แล้วมีมอไซค์สองคันมาเลนไอ้นี่เลนสวนแล้วเขาเสยสองคันนี้เสร็จเขาข้ามไปร้านข้าวแกงดิ
อ๋อคือแบบพุ่งชนไปเลยเหรอ
เหยียบน่าจะเหยียบนิดเลยมั้ง
เร็วไหมเร็วไหม
เร็วพี่ออกล้อฟรี
ออกออกตัวล้อฟรีเลยเงี้ยเหรอ ไม่ชินรถแล้วพี่ จังหวะออกออกตัวเหรอ
ใช่ครับก็คือเขาออกตัวเสร็จเขาออกมาเลย
แล้วชนไปกี่คัน
โอ้ เอาวิ่งแก้วตัดเลี้ยว ฝั่งนี้น่าจะสองฝั่งนู้นผมไม่รู้อ่ะ
อ๋อคือไล่ชนมาตั้งแต่ตรงนู้นเลย
ใช่เพราะเขาตัดหน้าผมออกพอดี
อ๋อ
ในคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ย
ค่ะ
ถ้าขับแบบเนี้ยมันดูเหมือนกับคนไม่มีสติเลยเมาหรือเปล่า
อืม
ก็มีโอกาสได้คุยกับทางคนขับรถอเนกประสงค์คันนี้ คุณสมเกียรติอายุห้าสิบเจ็ดปี บอก มาซื้อก๊าซ ก๊าซหุงต้มเนี่ย
ค่ะ
จังหวะขึ้นรถไป กำลังจะออกตัว ปรากฏเกียร์มันค้าง พอเกียร์มันค้างผมก็คุมรถไม่อยู่ก็เลยเกิดอุบัติเหตุขึ้นไม่ได้ดื่มเหล้ามาแต่อย่างใด
ครับหมายถึงว่าไม่ลงเกียร์พีอ่ะ
มันไม่ลงเกียร์ค้างเหรอเกียร์ค้างมาจากไหนคุณลุงขับมาไกลไหม
อ่า นี่นะครับมาจากร้านแก๊สนี่เอง
ลงสะพานมา
นี่ร้านแก๊สหัวมุม
อ๋อร้านแก๊สหัวมุม
ร้านแก๊สเนี่ยครับ
อ๋อมาจากตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ยแก๊สยังอยู่ในรถเลย
อ๋อลุงไปเอาแก๊สมากำลังกำลังจะกลับบ้านแล้วเกียร์มันค้างเหรอว่าไง เกียร์ค้าง
ครับ
อืมถามตรงๆลุงดื่มมาไหม
ไม่เคยดื่มครับ
ลุงลุงไม่เคยดื่มใช่ไหมอ๋อแต่ว่าเกียร์ค้าง
ผมไม่เคย
อืม
อืม เป็นปัญหาที่รถบอกว่าตัวเองอ่ะไม่ได้ดื่ม
ก็เดี๋ยวก็ว่ากันเพราะว่าตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการเขาดูแลเคสนี้แล้วแล้วก็เดี๋ยวจะเชิญตัวคนขับไปสอบปากคำที่โรงพักกันก่อนแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะ ข้อสันนิษฐานว่าจะดื่มมาไม่ดื่มมาอะไรเดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขา ให้เป่าแอลกอฮอล์วัดอยู่แล้วนะเวลาไปถึงโรงพักขั้นตอนเวลาเขาจะลงบันทึกปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะเอาเครื่องมาให้เป่าอ้าวถ่ายวิดีโอบันทึกเอาไว้เป่าออกมาเท่าไหร่ปูดศูนย์ปูดร้อยอะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ
โอ้กับพวกกับข้าวระเนระนาดเลยเนาะ
โอ้ คนแถวนั้นก็แตกตื่นกันนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ